บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความลับที่ถูกซ่อน แต่คือความรู้สึกที่เราไม่อาจปิดบังมันได้อีกต่อไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talktasy วันนี้เราจะมาถ่ายทอดตอนที่ สาม ของ Gokudo Joushi ni Ai Saretara เรื่องราวที่ความสัมพันธ์เริ่มชัดเจนขึ้น แต่ความลับก็กำลังเผยโฉมเช่นกัน เชิญติดตามไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังสืบสวนคดีแก๊งฟุโดไก หลังได้รับรายงานจากสายข่าวภายใน ว่าอาจมีการเคลื่อนไหวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พวกเขาจึงรีบรุดลงพื้นที่ตรวจสอบทันที ทว่าเมื่อไปถึงกลับไม่ได้เบาะแสใดๆ พนักงานในร้านต่างปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลทำให้การสืบสวนชะงักลงชั่วคราว เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งข้อสันนิษฐานว่าข่าวนี้อาจเป็นเพียงข้อมูลลวงที่ถูกปล่อยออกมาเพื่อสร้างความสับสน และบางทีหัวหน้าแก๊งฟุโดไกอาจไม่มีตัวตนจริง แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่ตัดความหวังว่าข่าวดังกล่าวอาจนำไปสู่ความจริงบางอย่าง เช้าวันถัดมา ในอีกฟากหนึ่งของเมือง มาโกโตะตื่นขึ้นมา แล้วเริ่มต้นวันด้วยการทำอาหารตามปกติ ระหว่างที่กำลังค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับห้องพักใหม่จากเคาน์เตอร์ครัว เธอถอนหายใจอย่างเผลอตัว จนเรนที่ยืนอยู่ใกล้ๆ เอ่ยทักขึ้นมาทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มบางๆ และกล่าวอรุณสวัสดิ์ จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งทานอาหารเช้าด้วยกันอย่างเคย ขณะทานอาหาร มาโกโตะบอกเสียงแผ่วว่า ขอโทษที่ทำไข่ดาวออกมาเละ พร้อมพูดติดตลกว่า ถ้ามีตะหลิวก็คงทำได้ดีกว่านี้ เรนได้ยินจึงเอ่ยชวนเธอออกไปซื้อของด้วยกัน ระหว่างเตรียมออกจากบ้าน มาโกโตะนั่งงงที่เบาะข้างคนขับอย่างเงียบๆ สายตาเธอเผลอเหลือบมองใบหน้าของเรนที่นั่งอยู่เคียงข้าง ความใกล้ชิดในพื้นที่แคบทำให้เธอรู้สึกประหม่าโดยไม่รู้ตัว จังหวะนั้นเรนโน้มตัวเข้ามาใกล้ มือเขาเอื้อมไปดึงสายคาดเข็มขัดนิรภัยให้เธออย่างเรียบง่าย เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขาโดยไม่ตั้งใจ ความเงียบชั่วขณะนั้นเหมือนหยุดเวลาไว้ มาโกโตะรีบทำลายบรรยากาศที่ก่อตัวขึ้นด้วยการถามเสียงเบาว่าทำไมวันนี้เขาถึงไม่ใส่แว่นอย่างเคย เรนตอบเพียงสั้นๆว่า เวลาที่ออกไปข้างนอก เขามักเลือกสวมคอนแทคเลนส์แทน จากนั้นเขาหันมามองเธออย่างจริงจัง ก่อนเอ่ยขอให้มาโกโตะเลิกเรียกเขาว่าหัวหน้า และเรียกชื่อเขาตรงๆแทน มาโกโตะชะงักไปเล็กน้อย ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ยอมเอ่ยชื่อเขาออกมาตามที่ขอ เสียงนั้นแม้จะแผ่วเบา แต่กลับทำให้เรนเผยรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า และบอกกับเธอด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า เขาชอบให้เธอเรียกแบบนี้มากกว่า เมื่อทั้งคู่มาถึงห้าง ก็เริ่มเดินเลือกซื้อของใช้จำเป็นด้วยกันอย่างเป็นกันเอง ไม่ว่าจะเป็นของในครัวหรือของใช้ในบ้าน พวกเขาใช้เวลาตรวจดูสินค้าแล้วพูดคุยกันไปเรื่อย จนได้ครบตามที่ต้องการ หลังจากนั้นทั้งสองจึงไปนั่งพักในโซนพักผ่อนของห้าง แต่ไม่นานโทรศัพท์ของเรนก็ดังขึ้น เขามองหน้ามาโกโตะเล็กน้อย ก่อนบอกว่าจะออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก และให้เธอเดินเล่นรอเขาไปก่อน เมื่อเรนเดินเลี่ยงออกไปข้างนอก เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสาย ปลายสายเป็นลูกน้องที่รายงานอย่างเร่งด่วนว่า ข้อมูลการไปปรากฏตัวของเรนที่ร้านอาหารได้รั่วไหลไปถึงตำรวจแล้ว เรนยืนนิ่งเงียบ มีเพียงคำตอบสั้นๆ ว่า เข้าใจแล้ว สีหน้าเรียบเฉยเช่นเดิม แต่ในแววตากลับมีประกายเคร่งเครียดเล็กน้อยที่ปิดไม่มิด ในขณะเดียวกัน มาโกโตะที่กำลังเดินเลือกซื้อของเพียงลำพัง ระหว่างรอเรนอยู่ ก็บังเอิญเจอกับคาวาทานิโดยไม่ทันตั้งตัว คาวาทานิมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหนือกว่า ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเหน็บแนมว่า ตอนนี้ตัวเธอเองย้ายไปอยู่กับแฟนแล้ว แต่ของของแฟนเก่าของเขาก็ยังวางค้างเต็มห้องอยู่เหมือนเดิม ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังเสริมต่อด้วยคำพูดที่แฝงความดูถูกว่า แฟนเก่าของแฟนเธอก็เป็นผู้หญิงประเภทที่ชอบเกาะผู้ชายเหมือนปรสิต พร้อมกับยกตัวอย่างตัวเองอย่างภาคภูมิใจว่า แฟนใหม่ของเธอเอาใจใส่ซื้อของให้เธอตลอด มาโกโตะพยายามเลี่ยง ไม่อยากมีปากเสียง จึงเลือกจะเดินหนีไป แต่คาวาทานิไม่ยอมปล่อยง่ายๆ เธอคว้าข้อมือมาโกโตะไว้แรง จนถุงของที่ถืออยู่หลุดร่วง ของภายในกระจายเกลื่อนพื้น มาโกโตะรีบก้มลงเก็บของเงียบๆ มือบางเอื้อมไปหยิบตะหลิวที่ตกอยู่ แต่ระหว่างที่ก้มเก็บ คาวาทานิก็ยกเท้าเหยียบลงบนตะหลิวอย่างจงใจ ทันใดนั้น เสียงของเรนดังขึ้นจากด้านหลัง ทำให้ทั้งคาวาทานิและมาโกโตะชะงัก หันไปตามเสียงเรียกแทบจะพร้อมกัน เรนยืนอยู่ไม่ไกลนัก สายตาคมกริบของเขาจับจ้องเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างชัดเจน คาวาทานิที่เห็นเรนในลุคปัจจุบันถึงกับแสดงสีหน้าสนใจ เธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเขาดูเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เธอจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าทำไมเรนกับมาโกโตะถึงมาอยู่ด้วยกันได้ เรนตอบสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงเรียบและมั่นคงว่าบังเอิญเจอก็เลยชวนมาซื้อของด้วยกัน คำพูดที่เรียบง่ายกลับทิ้งน้ำหนักมาก พอจะปิดการซักไซ้แต่คาวาทานิกลับไม่ยอมถอย เธอก้าวเข้าหาเรนทันที พร้อมเสนอตัวที่จะไปซื้อของแทนมาโกโตะ พลางเหน็บแนมว่าผู้หญิงอย่างเธอน่าจะเลือกของได้ดีกว่ามาโกโตะแน่นอน เรนไม่ได้แสดงท่าทีสนใจแม้แต่น้อย ดวงตาของเขาไม่ได้เหลือบไปมองคาวาทานิด้วยซ้ำ เขาก้าวผ่านเธอไปตรงๆ ราวกับไม่มีตัวตน แล้วหยุดลงข้างมาโกโตะและช่วยเก็บของบนพื้น ก่อนจะก้าวเดินจากไป เรนหันกลับไปมองคาวาทานิด้วยแววตาคมกริบ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่า เธอเพิ่งเริ่มทำงานไม่นาน เรื่องที่ทำงานไม่คล่อง เขาไม่เคยตำหนิและมองข้ามตลอด แต่พฤติกรรมแบบนี้เขาคงปล่อยไม่ได้ และเธอควรปรับปรุง ประโยคนั้นทำให้คาวาทานิชะงักเล็กน้อย แต่เรนยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขายื่นตะหลิวที่เก็บขึ้นมาได้คืนให้เธอ พลางเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นว่า ลองยึดมาโกโตะเป็นตัวอย่างดูก็ไม่เลวนะ จากนั้นเรนจึงหันไปหามาโกโตะ สีหน้าและน้ำเสียงกลับอ่อนลงเล็กน้อย พร้อมบอกกับเธอว่า ไปซื้ออันใหม่เถอะ อันนี้เขาไม่อยากใช้แล้ว เมื่อพูดจบ เขาเดินไปพร้อมกับมาโกโตะ ทิ้งให้คาวาทานิยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นด้วยความขุ่นเคืองใจ ระหว่างเดินออกมาจากห้าง มาโกโตะก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าคาวาทานิอาจเข้าใจผิด แต่เรนกลับตอบสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงจริงจังและหนักแน่นว่า ต่อให้จะเข้าใจผิด เขาก็ไม่สนใจอยู่ดี คำพูดนั้นควรจะทำให้มาโกโตะเบาใจ ทว่ากลับกลายเป็นเสี้ยนเล็กๆ ที่ค้างคาในใจแทน เมื่อทั้งคู่กลับถึงที่พัก มาโกโตะกำลังจัดของเข้าที่ แต่เสียงของคาวาทานิที่ว่า เธอเป็นพวกที่ชอบพึ่งพาผู้ชายเหมือนปรสิต ก็ยังคงดังก้องในหัวไม่หยุด ผ้าพันคอที่ใครบางคนลืมไว้ รวมถึงสายตาของเรนที่มักแฝงอะไรบางอย่าง ก็ยิ่งทำให้เธอหวั่นไหวมากกว่าเดิม ตั้งแต่วันนั้นมาโกโตะจึงเริ่มเปลี่ยนท่าทีโดยไม่รู้ตัว พยายามตีตัวออกห่างจากเขา ทั้งที่บ้านและในที่ทำงาน บรรยากาศที่เคยเป็นกันเองเริ่มตึงเครียดและห่างเหินลงทีละน้อย เรนสัมผัสได้ชัดเจนว่าเธอจงใจหลบหน้าเขา และความเงียบที่ก่อตัวขึ้นระหว่างทั้งคู่ จึงหนักหน่วงขึ้นทุกวัน ราวกับกำแพงบางๆกำลังถูกสร้างขึ้นช้าๆ โดยที่ไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ ที่ออฟฟิศ ระหว่างที่มาโกโตะกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้น คาวาทานิที่บังเอิญเดินผ่านมาในจังหวะเดียวกัน สายตาดันไปสะดุดเข้ากับเอกสารเกี่ยวกับการหาห้องพักที่วางอยู่บนโต๊ะของมาโกโตะ ความสงสัยในใจยิ่งทวีมากขึ้นเรื่อยๆ คาวาทานิจึงตัดสินใจรีบตามออกไปทันที คาวาทานิเดินตามมาโกโตะมาจนทัน ก่อนจะพยายามเข้ามาใกล้ พร้อมชวนออกไปทานข้าว น้ำเสียงเหมือนเอ่ยด้วยไมตรี แต่กลับแฝงความหมายเชิงเหน็บแนมว่า มาโกโตะคงลำบากไม่น้อยที่ยังไม่มีที่พักเป็นของตัวเอง มาโกโตะหันกลับมามองด้วยสายตาแข็งกร้าว แววตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ก่อนจะเร่งก้าวเท้าเดินหนีไปให้พ้น แต่ก็ต้องชะงักลงเมื่อถ้อยคำถัดมาของคาวาทานิเสียบแทงลึกเข้าไปในใจเกินกว่าจะเพิกเฉยได้ คาวาทานิพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มเย็นชาว่า แท้จริงแล้วมาโกโตะเองต่างหากที่อยากอาศัยอยู่กับหัวหน้า พอถูกยูโตะทิ้งก็รีบวิ่งเข้าหาเขาทันที อายุก็ สามสิบ แล้วก็ไม่เห็นต้องเร่งรีบอะไรขนาดนั้น และย้ำปิดท้ายด้วยประโยคที่บาดลึกเกินทนว่า มาโกโตะกับหัวหน้าไม่เหมาะสมกันเลยสักนิด หัวใจของมาโกโตะสั่นไหวอย่างแรง ทั้งโกรธและเจ็บปวด แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากโต้ตอบ คาวาทานิก็หยิบกุญแจห้องออกมายัดใส่มือเธอทันที คาวาทานิบอกด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่าจะยกยูโตะคืนให้ แลกกับการที่มาโกโตะต้องยอมปล่อยหัวหน้าให้เป็นของเธอแทน มาโกโตะสบตาคาวาทานิด้วยความไม่เข้าใจ ก่อนจะเอ่ยถามออกไปตรงๆว่า เธอก็คบกับยูโตะอยู่นี่ แต่คาวาทานิกลับตอบด้วยท่าทีมั่นใจทันที ราวกับได้ตัดสินใจมานานแล้ว เธอกล่าวว่า หลังจากลองทบทวนความรู้สึกของตนเอง คนที่เหมาะสมกับเธอจริงๆ ไม่ใช่ยูโตะ แต่เป็นหัวหน้าต่างหาก และยังไม่ลังเลที่จะเอ่ยปากขอให้มาโกโตะช่วยสนับสนุนในเรื่องนี้ คำพูดนั้นทำให้มาโกโตะตกตะลึง และฉายแววไม่พอใจบนใบหน้า เธอปฏิเสธทันที พร้อมกับคืนกุญแจ และบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะมาตัดสินแทนได้ สุดท้ายแล้วมีเพียงหัวหน้าเท่านั้นที่เป็นคนเลือกเอง ยังไม่ทันที่บรรยากาศจะคลี่คลาย เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ทั้งสองหันไปตามเสียง และพบว่าเรนกำลังเดินเข้ามา สายตาคมกริบของเขาทำให้บรรยากาศรอบตัวพลันตึงเครียดขึ้นทันที คาวทานิไม่รอช้า รีบก้าวเข้าหาเขาด้วยรอยยิ้มที่แฝงความมั่นใจ เธอกล่าวออกมาอย่างเปิดเผยว่าเพิ่งพูดถึงเขาอยู่พอดี ก่อนประกาศความในใจว่าตนเองชอบเขามานานแล้ว พร้อมเสริมด้วยน้ำเสียงที่เจือความได้เปรียบว่ามาโกโตะเองก็เพิ่งบอกว่าจะสนับสนุนเธอกับเขาด้วย แต่สิ่งที่รับกลับมากลับเป็นคำตอบที่เฉียบขาดและตรงไปตรงมา เรนหยุดยืน ดวงตาเย็นชาไร้ความลังเล ก่อนเอ่ยเสียงหนักแน่นว่า เขาจะเชื่อคำพูดของมาโกโตะเท่านั้น และย้ำด้วยน้ำเสียงที่ไม่อาจคลางแคลงได้ว่า คนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาก็คือมาโกโตะ สิ้นคำพูดนั้น ความเงียบก็ปกคลุมอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่เรนจะคว้ามือของมาโกโตะไว้แน่น แล้วพาเธอเดินจากไป โดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง ทิ้งให้คาวาทานิยืนนิ่งอยู่กับที่ ความอิจฉาและความเจ็บปวดฉายชัดบนใบหน้าของเธอ ระหว่างที่เดินกลับ เรนเปิดปากถามตรงๆว่าทำไมมาโกโตะถึงคอยหลบหน้าเขามาตลอด ไม่ว่าจะทั้งที่บ้านหรือที่ทำงาน คำถามนั้นทำให้บรรยากาศระหว่างทั้งคู่เงียบตึงลง มาโกโตะตอบเพียงสั้นๆว่า เธอกำลังมองหาบ้านใหม่ คำตอบนี้ทำให้เรนสวนกลับทันทีว่า ในเมื่อเธอมีบ้านอยู่แล้วทำไมถึงยังต้องหาที่ใหม่อีก มาโกโตะหลบสายตา ก่อนเอ่ยว่า เธอไม่อยากพึ่งพาเขาไปตลอด และคิดว่าคงไม่เหมาะหากต้องอยู่ในสถานะเช่นนี้ต่อไป เรนฟังแล้วกลับตอบว่า ต่อให้พึ่งพาเขาไปตลอดก็ไม่เป็นไร เพราะเขาไม่คิดว่ามันเป็นภาระอะไรเลย คำพูดนั้นยิ่งทำให้มาโกโตะหนักใจ เธอจึงบอกออกมาว่า ตัวเธอเองไม่ได้มีฐานะที่จะพึ่งพาเขาได้ตลอด และที่สำคัญ คนที่ลืมผ้าพันคอไว้ในวันนั้น ก็คือคนที่เรนคบอยู่หรือเปล่า เรนรีบชี้แจงทันที เขาอธิบายว่าผ้าพันคอผืนนั้นไม่ใช่ของผู้หญิง แต่เป็นของผู้ชายที่ลืมไว้ และการที่มาโกโตะได้มาอยู่ด้วยกัน ก็ไม่ใช่เพราะใครอื่น แต่เป็นเพราะเขาเองที่เป็นฝ่ายเสนอ เขาบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่สามารถทิ้งเธอไว้เฉยๆได้ สิ่งนั้นไม่ใช่หน้าที่ในฐานะหัวหน้า แต่เป็นความรู้สึกในฐานะผู้ชายคนหนึ่งต่างหาก เขายังย้ำด้วยว่าตั้งแต่ก่อนจะมาอยู่ด้วยกัน เขาก็เป็นห่วงเธออยู่เสมอ และถ้าจะมีใครที่เป็นคนพิเศษสำหรับเขาแล้ว ก็มีเพียงมาโกโตะเท่านั้น เรนยกมือขึ้นแตะที่ใบหน้าของมาโกโตะอย่างแผ่วเบา สายตาของเขานิ่งและจริงจัง ก่อนจะบอกออกมาตรงๆว่าอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขา มาโกโตะรู้สึกเหมือนหัวใจสั่นไหว เธอจึงยื่นมือขึ้นจับมือของเขาไว้แน่น และตอบกลับด้วยเสียงมั่นคงว่า เธอเองก็อยากอยู่กับเขาเช่นเดียวกัน บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงความเงียบของค่ำคืนเป็นพยาน ก่อนที่ทั้งสองจะโน้มเข้าหากัน และจูบกันอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกที่ไม่เคยพูดออกมาตรงๆ ถูกสื่อแทนด้วยสัมผัสนั้น หลังจากนั้นระหว่างทางเดินกลับบ้าน เรนหยิบกุญแจห้องออกมายื่นให้มาโกโตะ เธอมองกุญแจในมือด้วยความลังเล ก่อนถามเขาเบาๆว่าทำแบบนี้จะดีจริงหรือเปล่า แต่เรนตอบกลับทันทีด้วยความมั่นใจว่าแน่นอนอยู่แล้วคำตอบสั้นๆของเขาทำให้ความลังเลในใจของเธอคลายลง ทั้งสองจึงเดินกลับบ้านด้วยกัน ในบรรยากาศที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความหมาย คาวาทานิที่เพิ่งกลับถึงบ้าน แสดงทำทีถามยูโตะด้วยความอยากรู้อย่างไม่ปิดบังว่า ตอนนี้มาโกโตะเป็นยังไงบ้าง ยูโตะได้ยินเข้าก็แสดงท่าทีไม่พอใจทันที เขาบอกให้คาวาทานิเลิกยุ่งกับมาโกโตะเถอะ เพราะไม่มีทางที่จะรับมือเรื่องนี้ได้ง่ายๆ จากนั้นเขาอธิบายต่อว่ามาโกโตะมีความเกี่ยวพันกับแก๊งยากุซ่า เพราะร้านอาหารที่เขาเคยพามาโกโตะไปทานนั้น น่าจะอยู่ในเขตอิทธิพลของแก๊งนั้น คาวาทานิทำทีเป็นถามต่อด้วยความเป็นห่วงว่า ร้านนั้นคือร้านไหน เผื่อเธอจะได้ระวังตัว ยูโตะที่ไม่ทันเอะใจอะไร จึงรีบบอกชื่อร้านนั้นให้ วันถัดมาคาวาทานิจงใจมานั่งรออยู่ในร้านที่ยูโตะพูดถึง เธอใช้เวลาชะเง้อมองอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งเห็นเรนปรากฏตัวขึ้น พร้อมด้วยคนติดตามจำนวนมากที่เดินตามหลัง คาวาทานิแอบเดินตามเรนไปอย่างเงียบๆ จนไปหยุดตรงมุมหนึ่งของร้านที่ถูกกันไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัว เธอแอบมองผ่านช่องประตูแคบๆ และเห็นเรนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า ทันใดนั้น ภาพรอยสักที่เต็มแผ่นหลังของเขาก็ปรากฏต่อสายตา ทำให้คาวาทานิถึงกับตกตะลึง เพราะมันคือหลักฐานชัดเจนว่าเรนเป็นใครกันแน่ เธอรีบหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อเก็บภาพนั้นเอาไว้ แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรได้มากกว่านั้น เรียวเฮก็เดินมาเจอเขาเสียก่อน เขามองเธอด้วยสายตาเย็นชา แล้วเตือนเสียงเรียบว่า ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัว คนนอกห้ามเข้ามาเด็ดขาด คาวาทานีที่รู้ตัวว่าพลาด จึงรีบกล่าวขอโทษ และถอยกลับไปนั่งที่เดิมอย่างไม่กล้าโต้เถียง หลังจากนั้นไม่นาน เรียวเฮก็เดินเข้าไปหาเรน เพื่อรายงานเรื่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของคาเนโกะจากกลุ่มอาซาบะ เขาแจ้งว่าอาจมีปัญหาเกิดขึ้น และเสนอแนวทางการจัดการ เรนรับฟังอย่างตั้งใจก่อนสั่งการชัดเจนว่าให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปพัวพันกับแก๊งนั้นโดยเด็ดขาด และมอบหมายให้เรียวเฮเป็นคนจัดการเรื่องนี้ทั้งหมด เมื่อความรู้สึกเริ่มชัดเจน แต่ความลับก็ใกล้ถูกเปิดเผย แล้วเรื่องราวจะไปในทิศทางไหนต่อ ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสารทุกตอนจาก Talktasy แล้วพบกันในคลิปหน้านะ